จากอะไรเงี้ย
อ๋อมันก็มี
กรามหนูสั้น
มันต้องขึ้นอยู่กับสถานที่
ครับ
ขยายตัวนี้ให้เป็นตัวนี้แบบออกมาประมาณนี้เนี่ยให้
ที่เรา เรา เราเป็นคนไข้เราไม่ค่อยจะรู้หรอกครับว่า
ครับ
ดูความแตกต่างของมัน
ว่าเขาเอาอะไรมาใส่ให้เราบ้าง
อืม
คุยให้คุณแม่ฟังด้วย
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็
ได้เลยครับ
นะหมอบอล
เอ่อ
อันนี้คือหลังจากพิมพ์ฟันมาแล้วนะฮะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็นี่คือฟันของผมนะครับ ส่วนอันนี้
อันนี้คือนี่เหมือนฮิปโปนะครับ
ฟัน อันนี้ครับ อันนี้คือคนที่มันควรจะเป็นนะฮะ
ปกติควรจะเป็นแบบนี้
โอเคฮะ ดูกันชัดๆนะอะแล้วตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้มีเออมีกะมีสองทางเลือกใช่ไหมฮะว่าจะดัดฟันแบบปกติที่เป็นแบบสีสีอย่างนี้นะฮะ
ครับก็คือเป็นแบบธรรมดานี่ครับ ปกติ
นะฮะหรือว่าจะเป็นแบบ
กับเป็น Demon
ระบบ Demon ที่เป็นระบบใหม่ล่าสุด
ใช่ครับ
ที่จะช่วยย่นระยะเวลา
ที่นี่รับบัตรเครดิตด้วยใช่ไหมคะ
ไปอีกนะฮะ อืม
ทีนี้เนี่ยเอ่อฟันของของเอ่อของแม็กนะครับ
ครับ
คือจะบอกว่ามันมันไม่ง่ายครับ
ครับ
มันไม่ง่ายเนื่องจากว่าตัวฟันเนี่ยมันเกไปเกมาเห็นไหมครับ
ครับ
ด้วยตัวฟันด้วยหนึ่งครับสองเนี่ยด้วยตัวเอ่อเอ่อโครงสร้างของของกระโหลกศีรษะของกระดูกของเรานะครับ
ครับ
คือมันหุบเข้าไปแบบนี้
ฮะ
ทีนี้เนี่ยการจัดฟันนะครับ เราไม่สามารถที่จะใช้วิธีในการ
นี่มาให้ดูข้างบนข้างบนโอเคเลยครับ
ดันแค่ฟันออกมาธรรมดาได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอ่อระบบ
ครับ
Demon มันดีกว่ายังไง ระบบตัวนี้มันจะช่วยในการที่จะดันทั้งฟันนะครับ นี่คือฟันและทั้งไอ้ตรงกระกระดูกที่อยู่ตรงเนี้ยครับ
ครับ
ตรงเนี้ยออกมาเป็นตัวยูเนี่ยให้เป็นแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ
ครับ อ่าฮะ
อะเพราะฉะนั้นนี่คือข้อดีของมัน
นี่ให้ดูข้างบนว่าเนี่ยความแตกต่าง
อ่าเดี๋ยวดูข้างบนฮะ
มันต้องเป็นตัวยูอย่างนี้
ข้างบนน่ะ ข้างบนเนี่ยตัวเอ่อตัวกระดูกโอเคนะครับ
ครับ
เกแค่ฟันอย่างเดียว
ฮะ
แต่ไอ้ข้างล่างเนี่ยอันเนี้ยที่เป็นตัวปัญหาของเรา
ครับ
เลยเลยทำให้เรามีโปรไฟล์หน้าที่สั้นคางที่สั้นนะครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเราปล่อยไปเรื่อยถ้าจำได้นะแม็กบอกว่าฟันข้างหน้าของแม็กข้างบนเนี่ยแตกอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับเนื่องจากว่ามันกัดกัดกระแทกกันตลอดเวลา
ครับ ฮะ
ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดยิ่งปล่อยไปเรื่อยๆมันก็จะกระแทกกันไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้วเนี่ยตรงเนี้ยนะข้างไม่ข้างบนก็ข้างล่างเนี่ยอาจจะอันทั้งสองอันมันก็หายไปหมดเลย
ครับ
ตรงนี้มันก็จะสั้นลงไปเรื่อยๆสั้นมันก็เหมือนคนแก่
อ่าฮะ
ที่มันคางมันสั้นไปเรื่อยสั้นไปเรื่อย
อื
ทีนี้เนี่ยการจัดก็จะทำให้หน้าเราเนี่ยดูยาวขึ้น
ม ครับ
แบบสมส่วนครับตัวคาง
ฮะแล้วทีนี้ในเรื่องของเขี้ยวของอะไรมันก็จะหายไปด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่
สวยจะเรียงออกไปสวยครับ
คือเป็นแบบนี้เลยครับ เป็นแบบคนปกติที่เขากัดเนี่ยไม่งั้นก็เป็นแบบแฟน
มาไหนแบบเพื่อน
ครับผม
ก็จะสวยจริงๆจะจะโค้งสวย
อื ม ก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปขอไปปรึกษาทางบ้านก่อนแล้วกันครับว่าว่าว่ายังไง
ได้ครับ
ควรจะ
แล้วแล้วแล้วเดี๋ยวคือถ้าเกิดในอยากอยากอยากจะได้รายละเอียดเรื่องของของค่าใช้จ่ายครับว่าว่ามันจะต้อง
เอ่ออยู่ใน Facebook หมดแล้ว
อ๋ออยู่ในเฟซบุ๊ก
ฮะหมอลงรายละเอียดทั้งหมดไว้ใน Facebook ฮะทั้งหมด
อ๋อเหรอฮะคือใส่ไว้ในในข้อความของผมหรือว่าอะไร
เอ่อในในแฟนเพจครับ
ในแฟนเพจของผมอ๋อได้เลยครับ
มีหมอจะลงในนั้นมีการจัดฟัน 5 ระบบ
ครับ
นะครับรวมไปถึงเอ่อเรื่องการชำระเงิน
ครับ
ต่างๆ ข้อดีข้อเสียต่างๆนะครับเปรียบเทียบกันละเอียดทั้งหมดอยู่ในนั้นหมดเลยครับ
ครับ อ๋อขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวขอไป
ดีแล้วค่ะ
ปรึกษา ก่อนแล้วกันครับเพราะว่าจริงๆผมสนใจในระบบ Demon นะเพราะจริงๆถ้าถามคำถามนึงคือมันจะมีผลต่อการร้องเพลงการใช้เสียงไหมฮะเพราะว่า
ไม่ครับ
ผมนี่แบบต้อง
เอ่อ
ดูพี่
อันนี้ส่วนสำคัญมากเลย
เห็นจิ๋วไหม
เป็นตัวอย่างอืม
จิ๋วเดอะสตาร์
อ๋อฮะ
จบไหมเห็นจิ๋วก็จบแล้วเนาะ
อืม อ๋อโอเคโอเคโอเค
นักร้องที่จัดฟันร้องเพลงดีๆเยอะแยะมากมาย
อืมเพราะว่าผมทำงานนี่มันต้องต้องพูดทุกวันเลยครับ
เอ่อสำ
ไม่เป็นไร
ต้องใช้เสียงทุกวันทุกวันเลยแบบกลัวที่มัน
สำคัญสำคัญที่สุดสำคัญที่สุดก็คือว่าเอ่อ ว่าเราต้องทำความสะอาดให้ได้ และต้องแปรงฟันให้ได้
อ่าฮะ
แปรงฟันให้ดี
อ่าฮะ ครับ
มีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียว ไม่ได้ถามเพื่อนก็ได้
ครับ
ซี่เคี้ยวมันจะลำบากในการแปรงฟัน
อืม ครับ
แล้วเวลาติดเครื่องมือเครื่องมือมันจะอยู่บนบนฟันที่มันยื่นยื่นอย่างเงี้ย มันก็จะเกี่ยวบ้าง
อ่าฮะ
อยู่ในอยู่ในเฟซบุ๊กหมดแล้ว
ได้เลยครับ
มันจะเกี่ยวบ้าง เดี๋ยวพอมันลงมาสวยมันก็จะ
การทำความสะอาดก็อยู่ในนั้นหมดแล้ว
ฮะ
เคสปกติทั่วไปเหมือนเพื่อน
ฮะ
จำได้ไหมครับว่าทุกวันนี้ที่ผ่านมาเนี่ยตอนถึงปูนเรามีปัญหาเรื่องตรงนี้กันเรื่องถึงปูนตรงนี้เยอะมาก
ครับ ใช่ฮะ
เนื่องจากว่าไอ้ตรงนี้มันมันโอบ
ครับ
เป็นเล็กๆทีนี้เนี่ยเวลาเราจะแปรงฟันใช่ไหมครับ
ๆแปรงไม่ถึง
แปรงสมมติแปรงแบบนี้ใช่ไหมครับปกติคนเราเนี่ยถ้าเราจะวางแปรงแบบนี้เห็นไหมมันไม่โดน
ฮะ อ๋อ
แปรงยังไงก็ไม่โดนแล้วไอ้ตรงเนี้ยนะครับก็จะโดนขัดเหงือกตรงนี้ก็เดี๋ยวก็เลือดไหลเลือดไหลตลอดเวลาเพราะเราขัดเหงือกเราไม่ได้ขัดฟัน
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเออเออในระหว่างนี้ถ้าเกิดยังไม่ได้จัดนะวิธีการง่ายๆก็คือให้ตั้งหัวแปรงขึ้น
ครับ
แล้วก็วนแบบนี้นะครับ
อ๋อครับ
วนแบบนี้ แต่ทีนี้หลังจากที่จัดฟันได้รูปมากขึ้นนะครับ เราก็จะสามารถวางตรงเนี้ยได้ง่ายขึ้น
ครับ
แบบนี้ครับ
อืม
คือมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องโครงสร้างมันหลาย
หลายๆเรื่องเลย
ๆ เรื่องครับใช่
ค่ะอยู่ที่โครงสร้างของแต่ละคน
อืมฮะงั้นได้เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปปรึกษาก่อนแล้วกันครับขอบคุณมาก
ได้ครับ
ดีครับ
ครับแล้วเดี๋ยว
ไม่เป็นไรครับ
แล้วก็คุณหมอเข้าอีกทีวันที่สิบหก
เดี๋ยว สิบหก
ยังไงก็
เดือนนี้ใช่ไหม
เดือนนี้ทีนี้ตารางเนี่ยค่อนข้างแน่นนะครับ
น้องแม็กโทรมานัด หรือก็เป็นต้นเดือนมิถุนา
สิบหกวันจันทร์สิบหกวันจันทร์
หกวันจันทร์
ตอนนี้วันจันทร์เหลืออยู่แค่เนี่ยครับ นี่คือจำนวนคิวที่เหลืออยู่นะครับ
ในช่วงผมอาจจะขอเป็นช่วงประมาณแบบหลังจากสามโมงลงมาดีกว่าฮะ
งั้นล็อกให้น้องแม็กไปสัก
ได้
ห้า
สักกี่โมงดี
ช่วงหนึ่งเนี่ย
ห้าโมงไหม
ห้าโมงก็ได้ฮะห้าโมงมันยังวันนี้ก็ดีครับ
ครับอะเดี๋ยวเราไว้ให้ก่อนครับ
สิบหกวันหยุดเอามาถึงน้องแม็กโอเคยังไง
สิบหกหยุดด้วยใช่ไหมดี
อ๋อเออวันหยุดเนาะเออ
ก็ติดได้เลยอะค่ะ
ได้ฮะ
ให้วันหยุดวันหยุด
ไม่ต้องไม่ต้องคุยอะไร ก็สามารถติดได้เลย
เดี๋ยวผมอาจจะโทรบอกหมอบอลล่วงหน้าก่อนก็ได้
อ่าหมอหมอบอล
ได้ครับ
ครับภายในสัปดาห์วันจันทร์หน้าอะไรเงี้ยครับ
ได้ครับ
เพราะว่า Demon คุณหมอต้องเตรียมเครื่องมือตัวนี้มาให้ด้วยเพราะว่าต้องสั่ง
ได้ครับ
แล้วก็เอออยากให้ไปศึกษาข้อมูลเยอะๆครับ ก่อนที่จะทำนะครับเออเราจะได้มั่นใจในระบบมันก่อน
ครับ
คือก่อนจะทำอะไรเนี่ยก็คือศึกษาเยอะๆนะครับเออเราจะได้รู้ว่าเออเรากำลังจะเอาอะไรใส่ในปากเรานะครับ
อืมครับ
แล้วก็อีกอย่างนึงคือการเปรียบเทียบเรื่องราคาแต่ละสถานที่อันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกัน
ครับ
คือเดี๋ยวนี้มันมันมันมีราคาแบบหลากหลากหลายกันไปนะครับ ก็หลายหลากหลายแหล่งที่มา เพราะฉะนั้นก็ตรงนี้เนี่ยถามหมอฟันดีที่สุดว่าว่าเออไว้ใจได้ไหมอะไรแบบนี้ครับแค่นั้นเองครับ
ครับ ได้เลยครับ งั้นเดี๋ยวผมจะมาอีกทีในวันจันทร์ที่สิบหกแล้วกันครับเดี๋ยวเดี๋ยวโทรนัดหมอบอลก่อนแล้วกันได้ครับ
ครับไปคิดก่อนไปคิดก่อนฮะได้ครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวก็ดูแลสุขภาพฟันกันดีนะครับไว้เจอกันตอนหน้าสวัสดีครับ
คิดก่อน